คุณเคยประสบปัญหาเวลาเล่นเกมหรือทำงานอยู่บนหน้าจอคอมนานๆ แล้วมีอาการปวดตาแสบตาไหม ผมจึงมีแว่นมาแนะนำแว่น OPHTUS รุ่น Zero ตัวเลนส์จะเป็นเลนส์รุ่นใหม่เคลือบสีเหลืองอ่อนๆ ช่วยปรับความคมชัดของภาพและยังช่วยเพิ่มความสบายตาในขณะมอง และทีเด็ดของรุ่นนี้จะเป็นขาแว่นที่บางที่สุดในโลก ใส่หูฟังทับก็จะไม่เจ็บหูใดๆ เหมาะกับคนที่ใส่หูฟัง gaming โดยเฉพาะ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปและอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด SnackGamer เพื่อลดทันที หนึ่งร้อย บาทกันด้วยนะครับผม
ก็แค่เกมและถ้าใครไม่เคยลอง ผมอยากให้คุณลองดู ใช้ชีวิตไม่ต้องนอน คือคือนอนตามกู ใช้ชีวิตไปตามใจ เรื่องเอาเองไม่ฟังใคร
โอเคครับ ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ มาอยู่กับผมนายขนมเกมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับ การอัปเดตของ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดจุดสามศูนย์จุดสองศูนย์ beta นะครับผม เรียกได้ว่าอัปเดตมาทุกสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้อัปเดตมาอีกแล้วนะครับ แต่ลงคลิปช้าอีกแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ คือพอดีว่ามันว่างเวลานี้นะครับ ก็เลยลงช้านะครับผม อ่ะ ก็สำหรับเวอร์ชั่นนี้นะครับ ผมก็จะอธิบายเลยละกันนะครับ เพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะหยิบส่วนที่มันเป็นหลักๆในเวอร์ชั่นนี้ เอามาให้ท่านผู้ชมดูจะดีกว่านะครับผม ก็มันเยอะจริงนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ เข้ามาในหน้าล็อบบี้นะครับ หรือว่าในหน้าตัวเกมแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีอ่าเรียกได้ว่าเป็นปุ่มครับ เป็นปุ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ตรงนี้เลยเห็นข้างซ้ายไหมอ่า ซ้ายมือนะครับ ข้างๆไอ้ไอ้ตัวอ่าที่มันพูดคุยกับโมจังเนี่ย ข้างๆมันจะมีอ่าขวดน้ำนะครับ อืม ขวดน้ำนะ ก็กดเข้าไปนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเป็นอ่า achievement นะครับ เป็นเมนู achievement ที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อยู่ล่างซ้ายนะครับ อ่า นี่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับอ่า แล้วก็อ่า เมื่อเราลองเข้าไปที่โปรไฟล์ครับ แน่นอนนะครับ เมื่อเมนู achievement เนี่ย มันอ่า ได้ทำการย้ายแล้วนะครับ พอเข้าไปในโปรไฟล์มันก็จะไม่มีแล้วนะครับ มันก็จะมีแค่ edit creator ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราเปลี่ยน skin แค่นั้นนะครับ อืม ประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยว อ่า การอัปเดตอื่นๆเนี่ย ก็จะไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ เข้าโลกกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลย โอเคนะครับ ผมก็เรียกได้ว่ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ อันนี้ผมก็ได้อ่าทำฉากไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะรีวิวนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะดูอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่มีการอัปเดตในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตในเรื่องของบล็อกเรืองแสงนะครับ หรือว่า light block นั่นเองนะครับ ซึ่งอ่าหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ บางคนก็อาจจะไม่รู้นะว่ามันมีบล็อกนี้อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นอ่า light block นั่นเองนะครับ เป็นรูปหลอดไฟอย่างนี้นะครับ ซึ่งอ่ามันสามารถอ่าเสกได้เท่านั้นนะครับ นี่สามารถเสกได้เท่านั้นนี่นะครับ สามารถอ่าพิมพ์เสกในช่องแชทได้เลยนะครับ ก็ วิธีพิมพ์ก็พิมพ์อย่างนี้ครับนะก็ทับ give เว้นวรรค at p แล้วก็เว้นวรรค light แล้วก็ underscore box นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการพิมพ์นะอ่านี่ให้ดูเลยนะครับว่ามันพิมพ์ยังไงนะก็พิมพ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่าซึ่งอ่าสำหรับเจ้าตัว light block นี้นะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับคุณลักษณะของมันเนี่ยมันเหมือนกับ barrier ครับผมนะเมื่อเราวางนะครับแล้วเราไม่ถืออ่าหลอดไฟในมือเนี่ยนะมันก็จะไม่สามารถเห็นเลยนะครับแต่มันสามารถทะลุได้นะไม่เหมือน barrier ที่มันกั้นอะไรแบบนี้คือมันมองไม่เห็นเลยนะครับอ่าแต่ถ้าเราถือครับมันจะมองเห็นแบบนี้นะฮะอ่าก็เป็นอะไรที่ดีนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันอัปเดตมาอย่างนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่านะแต่เหมือนกับว่ามันทำการอัปเดตอ่าเจ้าตัว light block มาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับเป็นอะไรที่เราสามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับอืมก็สำหรับเจ้าตัว light block นี้นะครับมันมีความสามารถหลายอย่างมากนะครับซึ่งหลักๆเลยก็คือนั่นแหละครับเป็นตัวให้ความสว่างนะครับซึ่งตัวมันเนี่ยสามารถเพิ่มความสว่างได้ถึง สิบห้า เลยนะครับเห็นอ่ากลมๆอ่าสีม่วงๆฟ้าๆนะครับตรงข้างๆมันไหมซึ่งนั่นก็คือเป็นตัวเลขครับผมซึ่งอ่าศูนย์เนี่ยก็เหมือนกับว่าอ่ามันไม่มีแสงนะครับมันไม่มีค่าอะไรใดๆแบบนี้นะครับซึ่งอ่าวิธีการปรับแสงให้มันสูงขึ้นเนี่ยต้องทำการอ่าคลิกที่ตัวมันครับอืมปุ๊บนี่นะครับคลิกหนึ่งทีก็จะเพิ่มหนึ่งทีนะครับก็คลิกเรื่อยๆนะครับซึ่งอ่าเจ้าตัว light block นี้นะมันก็จะเพิ่มแสงละเห็นไหมก็เราสามารถอ่าปรับแสงได้ตามเลขเลยนะครับยิ่งเลขสูงแสงมันก็จะยิ่งอ่าสว่างขึ้นอะไรแบบนี้นะครับอืมก็เรียกว่ามันทำความสว่างได้จริงนะครับอ่าอันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเจ้าตัว light block เนี่ยมันอ่าสูงสุดได้แค่สิบห้าครับผมอ่าถ้าคลิกไปสิบหกเนี่ยก็จะรีเป็นศูนย์เลยนะครับก็จะสามารถอ่ะรีได้นะครับอ่าสูงสุดก็เรียกว่าสิบห้านั่นเองนี่ความสว่างถือว่าสูงสุดสิบห้าแล้วนะครับถือว่าสว่างมากสุดแล้วนะครับสามารถปรับได้อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับอาจจะไม่เห็นนะครับว่ามันสว่างไม่สว่างครับเดี๋ยวผมอาจจะปรับเป็นอ่ากลางคืนเลยนะครับอืมโทษทีนะ sorry อ่ากลางคืนแล้วนะครับนี่นะครับเรียกได้ว่าเห็นไหมฮะมันสว่างจริงๆครับผมนี่นะฮะสว่างโดยเจ้าตัว light block เลยนะครับเป็นอะไรที่สว่างจริงครับอ่ะสมมุติอ่ะผมปรับนะครับนี่บอกได้ว่าสามารถปรับความสว่างได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมชอบมากนะสำหรับเจ้าตัว light block นี้นะครับอืมนะฮะสามารถเอาแบบแบบเอาไปแบบตกแต่งเอาอะไรอย่างนี้ได้นะครับเป็นอะไรแบบนี้เลยนะครับอืมนะครับประมาณนี้นะฮะซึ่งเจ้าตัว light block นี้นะครับมันมากับการแก้บั๊กของตัวมันด้วยนั่นเองนะครับก็อย่างแรกเลยในการแก้บั๊กของมันเนี่ยก็จะเป็นการแก้บั๊กที่ว่ามันน่ะไม่สามารถอ่าทุบออกได้โดยการอ่าถือบล็อกของตัวเองแบบนี้นะเนี่ยผมถืออย่างเงี้ยผมจะทำลายมันคือแบบว่าคือจะทุบมันอะไรแบบนี้นะครับไม่เอาแล้วอะไรแบบนี้นะเวอร์ชันก่อนมันไม่สามารถทุบได้นะครับแต่เวอร์ชันนี้เนี่ยมันสามารถทุบได้แล้วนะครับปกติแล้วนะครับเป็นการแก้บั๊กนั่นเองแล้วก็อย่างที่สองนะครับอย่างที่สองก็จะเป็นเรื่องของการปรับเช่นกันนะครับปรับอ่าเจ้าตัวความสว่างนั่นเองนะครับคือตอนแรกมันอาจจะปรับไม่ได้เลยแบบนี้นะครับก็จะเป็นการแก้บั๊กในเรื่องของอ่าการปรับแสงสว่าง อะไรแบบนี้นั่นเองก็สามารถปรับได้ปกติแล้วแบบนี้นะฮะแล้วก็จะแก้เรื่องของอ่า hitbox นี่ hitbox คืออะไร hitbox คืออ่าเจ้าตัวสี่เหลี่ยมดำๆนะจะสังเกตไหมนะครับสี่เหลี่ยมดำๆนะครับที่ล้อมรอบบล็อกมันนะฮะอ่าก็จะเป็น hitbox นะจะแก้เรื่องของอ่า hitbox ของ light block นะครับอ่า เป็นอะไรที่แก้นิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะคร่าวๆประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับเจ้าตัว light block นะครับสามารถอ่าเอาไปทำได้นะสามารถเสกได้แบบนี้เลยนะครับผมชอบมากนะประมาณนี้นั่นเองนะครับสามารถไปลองเล่นได้นะ โอเคนะครับผมมาดูเรื่องต่อไปนะครับเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ barrier นะครับเป็นการแก้บั๊กนะอันนี้ผมอ่าค่อนข้างที่จะงงเหมือนกันนะว่า feedback มันเขียนยังไงนะครับก็ไม่ค่อยได้เก่งอังกฤษนะครับซึ่งทาง feedback เนี่ยเขาได้บอกว่าแก้บั๊กนะครับทำให้เราสามารถนะครับทุบบล็อก barrier เมื่อไม่ได้ถือบล็อก barrier แบบนี้นะครับอ่าก็ผมไม่แน่ใจว่ามันแก้บั๊กได้หรือเปล่านะครับคือมันบอกไว้ว่ามันแก้บั๊กนะฮะแต่คือเมื่อเราไม่ได้ถือแล้วก็จะทำการทุบมันตาม feedback บอกนะครับซึ่งอ่าผมวาง barrier ไว้ข้างหน้าแล้วเนี่ย นะคืออันนี้ผมกำลังทำการทุบอยู่นะครับเนี่ยกดกดย้ำๆแล้วอ่ะคือมันไม่สามารถอ่าทุบได้อ่ะนะฮะผมก็งงเหมือนกันว่า feedback มันเขียนว่าอะไรนะครับอันนี้ผมเข้าใจผิดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ขออภัยนะครับใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับ barrier นะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ
Three days later.
โอเคนะครับผมมาดูเรื่องต่อไปนะครับเรื่องต่อไปก็จะเป็นการแก้บั๊กเหมือนกันนะครับก็จะเป็นการแก้บั๊กในเรื่องของอ่าเรือนั่นเองนะครับนะทาง feedback ก็ได้บอกว่านะครับเมื่อเรานะฮะมีเรือไว้ในครอบครองตรงมือแบบนี้แล้วเนี่ยพอเราเป็นแบบเอาชีวิตรอดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมทดลองให้ดูเลยอ่ะอันนี้ผมก็เป็นโหมดเอาชีวิตรอดแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าทาง feedback เนี่ยเขาได้บอกว่าเมื่อเรามีเรือนะครับอยู่บนมือแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราวางครับเรือมันก็จะหายอยู่บนมือแล้วนะครับสำหรับอ่าเวอร์ชั่นเก่าๆเนี่ยเราอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดแบบนี้มันสามารถปั๊มเรือได้เลยนะครับคือเอาง่ายๆคือแบบเรือ infinity นะครับเรียกได้ว่าวางเรือได้แบบถี่ๆได้เลยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นบั๊กอย่างหนึ่งนั่นเองที่มันปั๊มเรือได้อะไรแบบนี้นะครับก็ทาง feedback ก็ได้ทำการอัปเดตแล้วก็แก้บั๊กในตัวของเรือนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับอ่า โอเคครับผมก็มาดูอย่างต่อไปนะฮะอย่างต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอ่าเจ้าตัว skeleton หรือโครงกระดูกของเรานะครับซึ่งเจ้าตัว skeleton นี้นะครับทาง feedback เขาได้บอกว่าทำการอ่าแก้บั๊กในตัวอ่า skeleton นะครับเมื่อมันอ่าทำการง้างธนูนะครับนี่เปลี่ยนเป็นโหมด Survival ละกันนะครับอ่าซึ่งอ่าเดี๋ยวผมให้ดูภาพเลยละกันนะว่าเวอร์ชั่นเก่าๆเนี่ยมันได้เป็นแบบนี้ครับเมื่อมันอ่าง้างธนูเนี่ยมันก็จะไม่จับธนูเหมือนสเตย์ข้างๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่ามันเหมือนกับซอมบี้เลยนะครับมือชาเย็นชาแบบไม่ได้พยายามแบบยิงธนูอะไรแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้นะซึ่งเป็นการแก้บั๊กทำให้ skeleton เนี่ยมันอ่าทำการง้างธนูแบบนี้เหมือนเดิมแล้วนะครับนี่ ทำอ่า ง้างมือแบบยิงธนูเหมือนเดิมอะไรแบบนี้แล้วนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับอุ๊ย
นี่ก็ยิงจังเลย
โอเคครับ มาดูเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะตลกนะครับผม <laughs> ก็เป็นเรื่องของอ่า structure block นะครับ กับม็อบต่างๆที่อยู่ในอ่าเขตของ structure block นะครับอ่าเป็นเรื่องของการแก้บั๊กของ structure block นะที่อ่าทำการประมวลผลในอ่าวางแบบนี้เนี่ยนะครับ ในพื้นที่ของมันเนี่ยเป็นการแก้บั๊กนะครับที่ม็อบเนี่ยอยู่ข้างในแล้วมันทำการเรียกได้ว่าสแกนได้แบบฮามากนะครับ สแกนแบบผิดพลาดอะไรแบบนี้นะฮะอ่ารูปขึ้นมานะครับ ซึ่งก็มีคนไปแจ้ง Mojang นะครับว่า Structure Block เนี่ยมันอ่าประมวลผลของม็อบในพื้นที่ของ Structure Block ได้แบบไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้นะครับ ดูตัวหมูดินะครับ เป็นเอเลี่ยนเลยนะครับ ไปหมดแล้ว <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ยนะครับนะก็เรียกว่ากลายเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับอ่าก็ได้ทำการอัปเดตนะครับเมื่ออ่า Structure Block นะครับทำการประมวลผลของม็อบในพื้นที่นี้นะครับ ก็จะทำการประมวลผลได้อย่างถูกต้องอะไรประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนี่นะฮะเห็นไหมฮะอ่าเรียกได้ว่า หมูเราก็จะกลายเป็นปกติแล้วนะครับ <laughs> ไม่เหมือนเอเลี่ยนแล้วประมาณนี้นะครับอ่าก็จะเรียกได้ว่าแก้บั๊กในเรื่องของ Structure Block นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมก็มาดูเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของนี่เลยครับ แน่นอนครับเป็นเกี่ยวกับเจ้าตัว Wither นั่นเองนะครับ ซึ่งในการอัปเดตนี้นะครับก็จะทำการแก้บั๊กในเรื่องของเรานะครับ สร้าง Wither ในความลึกประมาณลบหกสิบสี่ไม่ได้นะครับผมก็เป็นการแก้บั๊กที่ทำให้ Wither เนี่ยมันสามารถสร้างในความลึกที่ลบหกสิบสี่ได้แล้วนะครับ หรือว่าใต้โลกของเราได้แล้วนั่นเองนะสามารถสร้าง Wither ได้ปกติแล้วนั่นเองนะครับ จากที่มันสร้างไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เกี่ยวกับอ่าพวกการสร้าง Wither นะครับนะ อ่ามาดูอย่างต่อไปนะครับ อย่างต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเกิดของ ghast นะครับนะเจ้าตัว ghast ที่มันอยู่ในนรกนั่นเองนะครับ ที่มันมีปากผิวๆนะครับพ่นลูกไฟอะไรแบบนี้นะฮะก็ทาง feedback เขาได้บอกว่านะครับเจ้าตัว ghast นี้นะครับมันอ่าจะไม่สามารถเกิดในพื้นที่น้อยกว่าห้าคูณสี่คูณห้าได้แล้วนะครับห้าคูณสี่คูณห้าคืออะไรห้าคูณสี่คูณห้าคืออ่า position ครับผมนี่มันจะเป็น position บอกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะความอ่าสูงความกว้างนะครับแล้วก็ความยาวอะไรแบบนี้นะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะซึ่งถ้าในพื้นที่นั้นน่ะมีความกว้างความสูงความยาวอยู่ที่ห้าคูณสี่คูณห้า ghast เนี่ยมันไม่สามารถเกิดได้นั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นการอ่าปรับเปลี่ยนนะแก้บั๊กอะไรแบบนี้นะครับมันน่าจะไม่เชิงแก้บั๊กแหละมันน่าจะเป็นอ่าแบบเปลี่ยนให้มันแบบ สมดุลยิ่งขึ้นนะครับเกี่ยวกับ ghast นะครับอ่าประมาณนี้การเกิดของ ghast อะไรแบบนี้นะฮะอ่าเรื่องต่อไปเหมือนกันเลยนะครับเรื่องเดียวกันเลยนะครับหรือว่าเจ้าตัวอ่าสลามลาวานั่นเองนะที่อยู่ในอ่านรกนั่นเองนะครับเจ้าตัวสลามลาวาเนี่ยมันก็เหมือนกันเลยนะครับทาง feedback ก็ได้บอกว่านะครับมันจะไม่สามารถเกิดในพื้นที่ที่น้อยกว่าอ่าสามคูณสามคูณสองนั่นเองนะครับก็จะไม่เกิดได้นะครับในพื้นที่สามคูณสามคูณสองประมาณนี้นะครับก็เหมือนกันเลยนะแล้วก็อ่าเจ้าตัวสลามลาวานี้นะครับมันก็จะมี Hitbox นะครับนะก็จะมี hitbox ที่อ่าเรียกได้ว่าใหญ่ขึ้นตามตัวมันแล้วนะครับก็เป็นการแก้บั๊กนั่นเองนะครับ hitbox ก็จะอ่าขยายตามรูปร่างของอ่าเจ้าตัวสลามแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ามาดูอย่างต่อไปนะครับอย่างต่อไปนี่อยู่ข้างบนสุดเลยนะครับเดี๋ยวผม warp ไปดีกว่านะครับ
Two thousand years later.
โอเคครับผมตะกี้ผมก็ได้ใช้คามุยมายืนอยู่ณจุดจุดนี้แล้วนะครับ <laughs> ก็นะฮะก็สำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของอ่า shulker นะครับกับ dispenser นะครับผมอ่านี่นะฮะ นี่อันนี้ผมก็ได้วาง shulker ใส่ dispenser แล้วนะครับอ่าเป็น shulker box นะขอโทษทีนะครับเป็นอ่า shulker box นะฮะเกี่ยวกับ shulker box กับ dispenser นะครับก็ทาง feedback เขาได้บอกว่านะครับตอนนี้นะฮะกล่อง shulker นะครับมันไม่สามารถจ่ายออกจากอ่าขีดจำกัดของโลกได้แล้วนะอ่าสังเกตไหมว่าทำไมผมอ่าอยู่ข้างบนสุดนะซึ่งตรงนี้เนี่ยอ่าเรียกว่าสามร้อยยี่สิบบล็อกเนี่ยนะครับก็จะเป็นอ่าขีดจำกัดของโลกแล้วนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นสูงที่สุดแล้วไม่สามารถวางบล็อกวางอะไรได้แล้วต่อจากนี้นะครับอ่ะเมื่อวาง dispenser นะครับมาเจาะอยู่ตรงขีดจำกัดโลกแบบนี้แล้วเนี่ยทางเวอร์ชั่นก่อนๆนะครับมีคนมาทดลองนะครับใส่อ่า shulker ใน dispenser นะครับเมื่อเขาทำการนะครับกดสวิตช์นะครับเพื่อที่จะทำให้อ่า dispenser เนี่ยมันพ่นออกนะครับก็เรียกได้ว่าเมื่อเขากดสวิตช์แล้วนะครับ shulker box ใน dispenser เนี่ยมันหายด้วยแล้วก็เรียกได้ว่าวางฟรีอะไรแบบนี้หายฟรีอะไรแบบนี้นะครับซึ่งทางอ่า feedback ก็ได้ทำการอัปเดตนะครับทำให้อ่า dispenser เนี่ยเมื่อมันอ่าปล่อยไปตรงอ่าพื้นที่ขีดจำกัดของโลกเนี่ยเมื่อเรากดสวิตช์แล้วนะครับอ่าผมขอโทษทีนะบางทีมันอาจจะกดไม่ค่อยติดนะครับมันติดอ่าเจ้าตัวอ่าความสูงนะครับอ่านี่นะครับนี่เมื่อเรากดนะครับ อ่ากดหลายรอบแล้วนะครับเมื่อเรากดนะครับเจ้าตัว Shulker Box ใน Dispenser นี้มันก็จะไม่หายอีกต่อไปแล้วนะครับนะก็เรียกว่าเป็นการแก้บั๊กเมื่อกด dispenser นะครับแล้วกล่อง shulker มันหายอะไรแบบนี้นะครับก็จะไม่หายแล้วนะครับมันก็จะพ่นลมเปล่าๆเลยนะครับ shulker มันก็จะเหมือนเดิมนะครับ shulker box ก็จะเหมือนเดิมนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าผมบอกได้เลยว่าในการอัปเดตครั้งนี้นะครับมันมีการแก้บั๊กเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ Text to Speech นะครับทำให้แบบพูดได้คล่องขึ้นได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับอ่ะก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ละกันนะครับใครที่อยากรู้ลึกลงลึกก็สามารถไปอ่าน feedback ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการอัปเดตของ Minecraft เวอร์ชันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากด Subscribe ผมเนี่ยผมก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวแหละนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะรักษาตัวเองด้วยนะครับโควิดก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงในช่วงนี้นะครับก็อย่าลืมรักษาตัวเองนะครับกักตัวนะฮะอย่าออกไปไหนเยอะนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
Oh yes.
Big O O Mac.